สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ ขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับประโยชน์และสรรพคุณของกระเจี๊ยบแดง จากข้อมูลอ้างอิงของ เม็ดไทย ดอท คอม ทำให้ทราบว่ากระเจี๊ยบแดงมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Rosella Jamaican Sorrel กระเจี๊ยบแดงมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ผักเกงเคง ส้มเกงเคง ส้มตะเลงเครง ใบส้มม่า ส้มปู ส้มพอเหมาะ ส้มพอดี กระเจี๊ยบเปรี้ยว กระเจี๊ยบแดงมีถิ่นกำเนิดในประเทศซูดาน อินเดีย มาเลเซีย และประเทศไทย โดยในประเทศไทยมีแหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ จังหวัดลพบุรี สระบุรี อุตรดิตถ์ กาญจนบุรี และฉะเชิงเทราต้นกระเจี๊ยบแดงจัดเป็นไม้พุ่มมีความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีอยู่หลายสายพันธุ์ ลำต้นและกิ่งก้านมีสีม่วงแดง ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ด สรรพคุณของกระเจี๊ยบแดง กลีบเลี้ยงของดอก หรือกลีบที่เหลือที่ผล ใช้เป็นยาลดไขมันในเส้นเลือด และช่วยลดน้ำหนัก ดอกกระเจี๊ยบแดงช่วยละลายไขมันในเส้นเลือด เมล็ด น้ำกระเจี๊ยบแดง ยอดและใบ ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ บำรุงกำลัง ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยลดความดันโลหิต เมล็ดช่วยบำรุงโลหิต ช่วยแก้เส้นเลือดตีบตัน ช่วยรักษาเส้นเลือดให้แข็งแรง และอ่อนนิ่มยืดหยุ่นได้ดี น้ำกระเจี๊ยบแดงทำให้ความเหนียวข้นของเลือดลดลง ดอกกระเจี๊ยบแดงช่วยรักษาโรคเส้นเลือดแข็งเปราะได้เป็นอย่างดี ในอียิปต์มีการใช้ทั้งต้นของกระเจี๊ยบแดงมาต้มกินเพื่อเป็นยารักษาโรคหัวใจและโรคประสาท น้ำกระเจี๊ยบแดง ผลกระเจี๊ยบแดง ช่วยแก้อาการคอแห้ง กระหายน้ำ น้ำกระเจี๊ยบแดง ช่วยแก้อาการร้อนใน ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันหวัด เนื่องจากกระเจี๊ยบแดงมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารสีแดง ในกลุ่มเดียวกับที่พบในผลไม้อย่างบลูเบอรี่ แต่กระเจี๊ยบแดงมีสารชนิดนี้มากกว่าบลูเบอรี่ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำกระเจี๊ยบแดงช่วยลดไข้ น้ำกระเจี๊ยบแดง ดอกกระเจี๊ยบแดง ช่วยแก้อาการไอ ใบ ดอก ใช้เป็นยากัดเสมหะ ขับเมือกมันในลำคอให้ลงสู่ทวารหนัก น้ำกระเจี๊ยบช่วยรักษาและป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน เนื่องจากมีวิตามินซีในปริมาณที่สูงอยู่พอสมควร น้ำกระเจี๊ยบ เมล็ด ยอด และใบ ช่วยในการย่อยอาหาร ใช้เป็นยาระบาย ช่วยหล่อลื่นลำไส้ ทำให้อุจจาระนิ่มขึ้น ในอียิปต์มีการใช้ทั้งต้นนำมาต้มกินเป็นยาลดน้ำหนัก เนื่องจากเป็นยาระบาย และยังช่วยฆ่าเชื้อในลำไส้ได้อีกด้วย ผลช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ใบกระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณช่วยแก้โรคพยาธิตัวจี๊ด หรือจะใช้ผลอ่อนนำมาต้มรับประทานติดต่อกัน ห้าถึงแปด วัน หรือจะใช้ผสมในตำรับยาร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่น น้ำกระเจี๊ยบมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ เป็นการช่วยลดความดันได้อีกทางหนึ่ง น้ำกระเจี๊ยบแดงช่วยป้องกันโรคต่อมลูกหมากโต น้ำกระเจี๊ยบแดงเมล็ดช่วยเพิ่มการหลั่งน้ำดีจากตับ และช่วยป้องกันไม่ให้ตับถูกทำลาย น้ำกระเจี๊ยบแดง ดอกกระเจี๊ยบแดงช่วยรักษาไตพิการ เมล็ดช่วยแก้ดีพิการ ใบใช้ตำพอกฝีหรือใช้ต้มน้ำเพื่อใช้ล้างแผลได้ สารสกัดจากกลีบดอกของกระเจี๊ยบแดงมีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสตรีวัยทองไม่มากก็น้อย ว้าว เยี่ยมจริงๆค่ะ กระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์โดยการนำมาต้มทำเป็นน้ำดื่มที่ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น เนื่องจากมีกรดซิตริกอยู่ด้วย นอกจากนี้ ใบอ่อนของกระเจี๊ยบแดง ยังใช้รับประทานเป็นผักได้ หรือจะนำมาใช้ทำแกงส้มก็ได้ กระเจี๊ยบแดงจัดเป็นพืชส่งออก โดยนำไปใช้เป็นส่วนผสมสำคัญสำหรับ Herbal Tea และใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร ใช้บริโภคภายในประเทศ ใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลายเช่น ผลิตภัณฑ์ชาชง กระเจี๊ยบแดงอบแห้ง กระเจี๊ยบแดงแคปซูล เครื่องดื่มต่างๆ ใช้ในอุตสาหกรรมสีผสมอาหาร หรือใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้แก่ แยม เยลลี่ เบเกอรี่ ไอศกรีม ไวน์ น้ำหวาน ซอส รวมไปถึงในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เช่น โลชั่น ครีมกระเจี๊ยบแดง เจลอาบน้ำ ครีมขัดผิว ในแอฟริกาใต้ มีการใช้น้ำมันจากเมล็ดเป็นยารักษาแผลให้อูฐ นอกจากนี้ลำต้นของกระเจี๊ยบแดงยังสามารถนำมาทำเป็นเชือกปอได้อีกด้วย เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่กล่าวมาข้างต้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ